วลีเสิงสางนิว พร้อมนำเสนอ
นี้ของตำบลสุขไพบูลย์นะฮะ เจ้าตัวน้อยนะครับที่ถือป้ายนะครับ ยิ้มสวยนะฮะ หนูน้อยนะครับที่มาถือป้ายให้กับ บ้านสุขไพบูลย์นั่นเองครับ อันนี้จุดของดอนแขวนครับ จุดป้ายของดอนแขวน สวยนะครับ วันนี้จะมารวมภาพให้คุณได้ชมกันนะครับ มาอยู่ที่บ้านโคกนากองนะครับวันนี้โคกนากองเป็นเจ้าภาพสำหรับการแข่งขันกีฬา ตำบลสุขไพบูลย์นั่นเองครับ อันนี้อยู่ที่ป้ายของบ้านสกัดนาคนะครับ อันนี้คือบ้านสกัดนาคมาด้วยกันสีม่วงนะฮะวันนี้ตอนที่ ให้คุณได้ชมกันกับบรรยากาศ ภาคเช้าๆนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับให้คุณได้ชมกัน อันนี้ทีมงานของบ้านสกัดนาคนั่นเองครับ อันนี้เรามาอยู่โซนของบ้านโคกนากองนะครับ มีป้ายสาวสวยนะครับที่ถือป้ายนะครับให้คุณได้ชมบรรยากาศนะฮะ จุดของวันนี้มาด้วยกันสีเขียวนะฮะ สีเขียว จะมีหนูน้อยนะหนูน้อยคนหนึ่งเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ตัวเล็กๆอ่า จุดนี้นะฮะ มาแล้วอ่าเดี๋ยวจะ ให้คุณได้ชมอีกครั้งหนึ่ง บรรยากาศอันนี้จุดของบ้านโคกนากองนะครับ ย้ายมาอยู่ที่บ้านหนองขนาด จุดหนองขนาดนะครับ อ่าจุดนี้ หามุมให้น้องก่อน อ่าจุดหนองขนาดนะครับ
มีอีจานใหญ่
หนองขนาดมาด้วยกันสีแดงนะฮะ
ผู้ใหญ่
มาด้วยกันสีแดง เป็นสัญลักษณ์ของบ้านหนองขนาดนะครับ
หายอ้วน
ไป
การร่วมกันบ่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่หนองเข้นะครับมาด้วยกันสีส้มนะฮะหนองเข้
นะ
บรรยากาศนะครับกับการแข่งขันกีฬาวันนี้นั่นเองนะครับ
สุภาว
มาด้วยกันสีส้ม
แทง
จุดนี้เป็นของบ้านน้องตูมนะ
ในเสื้อ
บ้านน้องตูมนะครับที่มาด้วยกันสีฟ้านะครับวันนี้
ติดตามไปด้วยหมู่สิบประชาไทย ท่านผู้ใหญ่วิรัตของเราส
กับการร่วม
สมทวี
พิธีเปิด กับการแข่งขันกีฬา อบต.ตำบลสุขไพบูลย์นั่นเองครับ อันนี้ชุดกองของ วิทยาลัยโรงเรียนบ้านสุขไพบูลย์นั่นเองครับ
ของหมู่สิบ หมู่สิบเอ็ด ของผู้ใหญ่อุทิศพงพา ท่านสมานอำภาพุทธนะฮะสบต ปีนี้
อันนี้เป็นของ
คุณดาอาสามอบนะฮะ
บ้านดอยจานใหญ่นะครับหลังจากที่เข้ามาเทียบในจุดนี้นะครับให้คุณ ได้ชมนะบรรยากาศยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับนี่คือบรรยากาศในช่วงพิธีเปิด
ยังเหลืออยู่นะครับ
สำหรับการแข่งขันกีฬา
บ้านนี้เยอะมากเลยของผู้ใหญ่บุญมาเนี่ย
ตำบลสุข ไพบูลย์นั่นเองนะครับ วันนี้ดวงจันทร์ใหญ่มาด้วยสีชมพูนะครับ มาด้วยกันสีชมพู จุดนี้บ้านซับลังกาครับอันนี้ของซับลังกานะครับ อ่าคุณได้ชมกันบรรยากาศที่ช่วงก่อนพิธีจะเปิดการแข่งขันสำหรับกีฬาตำบลสุขไพบูลย์นั่นเองครับ จุดนี้ของประชาไทยนะฮะ
ครับก็ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้
ของประชาไทยนะครับมาด้วยกันเสื้อสีเทา
ร่วมนะครับ การแข่งขันกีฬาอบตสุขไพบูลย์ครับครั้งที่ยี่สิบสาม
บรรยากาศตอนแสงแดดอ่อนๆนะฮะช่วงเวลานี้นะนั่นเองนะครับ
ครับในช่วงนี้เรา
กับทีมงานของบ้านประชาไทย
ขอรอที่ด้วยนะครับ
จุดนี้ของบ้านพูนทรัพย์
ที่ประธาน
บ้านพูนทรัพย์พัฒนานะครับ
ได้เดินทางมาถึงแล้วครับ
ร่วมเข้ากับการพิธีเปิดการแข่งขันสำหรับวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับบ้านพูนทรัพย์พัฒนานั่นเองครับ
เจ้าหน้าที่ประจำธงนะครับ
อันนี้เรามาอยู่ที่จุดบ้านของเจริญผลนะครับบ้านเจริญผลนะครับที่ร่วมกิจกรรมกับการพิธีเปิดในวันนี้ด้วยนั่นเองนะครับ เรามาดูอีก
ฮัลโหล
หมู่บ้านหนึ่งนะครับนั่นคือบ้านน้องกาดพัฒนานะครับที่เป็น
ตรงนี้ครับ
สุดท้ายนะครับสำหรับการ
ประธานคณะกรรมการ
ร่วมกิจกรรม ร่วมเดินพาเหรดพิธีเปิดการแข่งขัน
ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ของอบต
กีฬาอบตสุขไพบูลย์ครับครั้งที่ยี่สิบสาม
สุขไพบูลย์นั่นเองนะครับ นี่คือภาพรวมภาพบรรยากาศนะครับ
เข้าสู่สนามครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับผมนายอุทัยเรื่องดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะเข้ของตูมพร้อมด้วยท่านสมสอนจันเทียข้าราชการบำนาญ ท่าน อมร เล่งพิมาย
วันนี้เรามาอยู่นะครับสลับกับพิธีการเปิด
รับหน้าที่พิธีกร ขออนุญาตนำท่านเข้าสู่พิธีเปิดแข่งขันกีฬาอบตสุขไพบูลย์ครับครั้งที่
สลับการแข่งขันกีฬาตำบล ตำบล
ยี่สิบสาม
อบตตำบลสุขไพบูลย์นะครับ
ประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เดี๋ยวจะให้ฟังการบรรยายของ
นักกีฬา
อาทางภาคสนาม
ทั้งหมดแถวตรง
ควบไปด้วยนะครับ
กำลังหัน
วันนี้ให้เกียรตินะครับเข้ามาร่วมเปิดพิธีวันนี้ไม่ว่าจะเป็น
ณวาระแห่งความเป็นไทย
ท่าน นายกอบตหรือว่าท่านกำนันนะฮะท่านกำนันที่มาร่วมพิธี
ขอเชิญทุกท่าน ที่อยู่ในสนามกีฬาแห่งนี้
เปิดในครั้งนี้ด้วยนะครับ
และเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการแข่งขันกีฬาอบตสุขไพบูลย์ครับครั้งที่สาม ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นักกีฬา เคารพธงกีฬา แต่ละหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่นักกีฬาทั้งหมดกำลังหัน
กำนันชนะกิจศรีบทวิอาภรกุลกำนันตำบลสุขไพบูลย์ที่เคารพ กับผม นาย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสุขไพบูลย์ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเจ้าหน้าที่และนักกีฬาที่มาชุมนุมณที่นี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาอบตสุขไพบูลย์ครับครั้งที่ยี่สิบสามในวันนี้กับผม กล่าวรายงานถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาดังนี้ ตำบลสุขไพบูลย์และสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนึ่งแห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองแห่ง มีประชากรจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อว่างจากฤดูทำไร่ทำนา จะรวมกลุ่มจัดกิจกรรมนันทนาการเล่นกีฬาและงานอดิเรกต่างๆ องค์การบริหารส่วนตำบลสุขไพบูลย์เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเล่นกีฬาจึงได้ส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนมีการออกกำลังกาย โดยการจัดโครงการแข่งขันกีฬาอบตสุขไพบูลย์ครับครั้งที่สามขึ้น
วลีเสิงสาง นิว นำเสนอ